พิมพ์กับพ่อช่วยมันพ่อมันทำหนังสือพิมพ์สมัยสิบสี่ตุลาเจ๊กลิมก็เริ่มมีมีบทบาทแต่ยังไม่ดัง ไอ้เจ๊กลิมมามีบทบาทตอนมันเป็นคนพูดเก่งปรากฏว่าไอ้จำลองก็ไปล่าเจ๊กลิมไปเจ๊กลิมไปคุยไว้ว่ามันนำมวลชนได้ก็เอาเงินร้อยห้าสิบล้านเจ๊กลิมไอ้เจ๊กลิมเอาเงินขึ้นเครื่องบินหนีหายไปเลยไปอเมริกาจนกลับมาใหม่แล้วเจ๊กลิมก็มาเริ่มก่อตั้งบริษัทแมเนเจอร์ ก็เริ่มต้นมาเรื่อยแล้วก็ซีความที่มันพูดเก่ง เป็นเพื่อนสนิทกับการนายกทักษิณและท้ายสุดก็หักหลังกันเพราะมันขอนายกทักษิณสากกะเบือยันเรือรบไม่ได้แล้วมันก็เป็นลูกศิษย์คนเอ้เลยของนีตาหลวงตามหาภัยผมไม่เล่านะคุณถามเรื่อง คุณไม่ได้ฟังธนารักษ์ เออปลายเดือนที่แล้วมีคนตัดผมสั้น แต่กลับยาวแบบสายฟ้าแลบเป็นสิบเซนอุ้มแม่เจ้าปาหีคนี้อ๋อนี่ ไอไอปั้นน้ำเป็นตัวอยากถามคุณอาบรรพตเกี่ยวกับเรื่องปุ๋ยปลอมที่เอามาหลอกขายชาวนา เออไม่ทราบว่าใครอยู่เบื้องหลังแล้วทำไมสมัยรัฐบาลทักษิณ ได้เคยแก้ปัญหาหรือเปล่าครับผมจะรอฟังไม่ทราบ อุคุณคุณใช้ชื่อนี้เนี่ยคุณกำลังหลอกคุณกำลังหลอกด่าใครแล้วเนี่ยไอ้ไอไอปันน้ำเป็นตัวเนี่ย เดี๋ยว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 แป๊บนึงท่านทั้งหลายแป๊บนึงนะครับ คุณไอไอปั้นน้ำเป็นตัวเนี่ยคุณ ผมก็ไปดูในคลิปคุณเนี่ยในเพจคุณเพจคุณไม่เคยเกี่ยวอะไรกับผมเท่าไหร่นะ แล้วคุณก็เอาเพจรักประชาธิปไตยกับเพจรักพ่อหลวงมาเปรียบเทียบ ผมว่าคุณน่าสงสัยนะคุณน่าสงสัย ก็ไม่รู้นะถ้าคุณ เอ่อเที่ยวต่อไปคุณจะมาอธิบายตัวคุณเองว่าคุณเป็นแฟนเพจตัวจริงหรือเปล่าคุณผมว่าคุณน่าสงสัย คุณจักรกิจรบกวนคุณอารู้วิธีเอ่อหมักอ๋อผมไม่รู้วิธีหมักนะครับแล้วก็ไม่แนะนำให้หมักนะครับเพราะว่าลำบากวุ่นวาย เหนื่อยไร้สาระด้วยแล้วเดี๋ยวหมักผิดหมักถูกแดกไปตายหาพอดี คุณพบบัสสแทนคุณครูครับผมดื่มกาแฟวันละสองถ้วยบางคนก็ว่าดื่มกาแฟมีโทษบ้างก็ว่ามีประโยชน์ผมขอความกรุณาให้เรื่องกาแฟด้วย ก็พูดเป็นไม่รู้กี่ร้อยรอบเรื่องกาแฟเนี่ยก็บอกว่ากาแฟมันคือยาพิษ แต่กาแฟเนี่ยยาพิษในกาแฟเนี่ยมันกระตุ้นให้ตับเนี่ยส่งแอนติบอดีไปบล็อกพิษที่ตกค้างอยู่ตามร่างกาย กาแฟคือยาพิษอ่อนๆนะอินไอไอคาเฟอีนมันคือยาพิษอ่อนๆพอกินกาแฟทุกวันกาแฟดำเนี่ยปรากฏว่าคนที่กินกาแฟดำเขาพบว่า ผู้หญิงฝรั่งเศสกินกาแฟดำเป็นมะเร็งมดลูกน้อยที่สุดในโลกเป็นมะเร็งเต้านมร้อนที่สุดในโลก เขาก็เชื่อว่าคือมนุษย์ร่างกายเราเนี่ยจะตรวจตรวจสอบพิษในตัวตลอดแล้วก็จะเอาไปส่งแอนติบอดีไปบล็อกพิษแต่นี้ปัญหาคือพิษบางอย่างเนี่ยร่างกายมันตรวจสอบไม่ออกคือตับตรวจสอบไม่ออก การกินกาแฟเข้าไปกาแฟดำร้อนๆเนี่ยมันทำให้พอกาแฟกินเข้าไปปุ๊บตับมันรู้ทันทีเลย ว่าเฮ้ยแม่งมีสารพิษเพราะฉะนั้นตับมันก็จะส่งแอนติบอดีไปบล็อกสารพิษ มันบล็อกกาแฟเสร็จมันตลอดตลอดทางที่มันไปมันเจอมันขยะมันก็เก็บไปด้วย นี่คือสิ่งประโยชน์ของกาแฟนะกาแฟถึงล้างพิษได้ ซึ่งกาแฟตัวมันเองคือพิษนะครับ ยาทุกชนิดในโลกคือยาพิษ คือยาพิษที่เรากินกันเนี่ยที่หมอผมถึงใช้ anti aging medication เนี่ยอายุรวัฒน์เวชศาสตร์อาศัยอาหารเป็นยาอย่าไปฟังเลยครับกาแฟแดกแม่งวันละห้าหกแก้วก็ได้ลดความอ้วนได้ด้วยกาแฟนี่ลดความอ้วนได้แน่นอนนะกาแฟดำใครที่กินกาแฟเยอะๆไปดูได้ผอมทุกคนผอมทุกคนไขมันหน้าท้องนี่ขึ้นอยู่กับเขาเรียก obesity พุงหน้าท้องขึ้นอยู่กับการนั่ง คุณต้องนั่งวันหนึ่งห้ามเกินสามชั่วโมงนะ คุณครูครับผมดื่มกาแฟวันสองถ้วยบางคนก็ว่าดื่มเป็นพิษหรือเป็นเชื่อแม่งเลย อ่ะคุณโซโลอิซึม สวัสดีครับผมไม่กล้าถามเพื่อนและพี่น้องว่าทำไมจึงเห็นด้วยกับกปปสเชียร์ประยุทธ์เป็นนายกสาธุกับหลวงกูลุงนาที่เห็นอยู่ตายตามตามไม่มีจักกะฟังที่เมนดักนารัก อาครับประเทศชิบหายไปอีกนานแค่ไหนครับมะนาวโซดาแก้ไมเกรนได้เปล่าครับ ขอให้อาแข็งแรงไมเกรน ไมเกรนนี่ เออผมไม่อยากแนะนำนะ เออคนสูบบุหรี่ไม่เป็นไมเกรนก็ตลกดีก็ คงคงแก้มะนาวโซดาแก้ไม่ได้แต่ไอเนี่ยแก้ได้น้ำส้มสายชูหมักคุณชุติมาเมสารพันธ์ขอบคุณคุณลุงบรรพตที่ให้ข้อมูลให้ความรู้ให้กำลังใจ ให้ความหวัง ผู้คนที่ใฝ่เสรีภาพขอถามเรื่องน้ำส้มสายชูหมักเห็นที่บิ๊กซีขายน้ำส้มสายชูหมักแต่ข้าวกล้องสามารถซื้อมาดื่มได้ไหมครับบอกปริมาณวิธีการดื่มด้วยถ้ามีปัญหาเรื่องคอเลสเตอรอลในเลือดสูงเป็นเบาหวานด้วยจะกินไข่ดองน้ำส้มสายชูได้หรือเปล่าอีกคำถามเรื่องรัฐบาลพลัดถิ่นมีความเป็นไปได้ถ้าตั้งแล้วจะเป็นอย่างไรก็พูดไปที่เมเรื่องรัฐบาลพลัดถิ่น เรื่องน้ำส้มสายชูหมักกินมากกินน้อยวันละสองสองสามช้อนโต๊ะกินเช้าเย็นกินวันละกี่รอบก็ได้มันเป็นอาหารมันไม่ใช่ยาอยู่ด้วยมันคุณกินไหวไหมผสมน้ำผึ้งผสมสไปซ์ผสมอะไร เอาเบาหวานก็กินแล้วก็ดีขึ้นหายขึ้นนะครับไปกินดูแล้วกัน ก็ไปฟังต้นสองร้อยเก้าสิบเก้ากับต้นหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าไปขอคลิปในเพจเนี่ย เยอะแยะไปเขามาแจกกันเต็มไปหมดเขาฟังกันตึมไปหมดอ่ะ พอทั้งคลิปทั้งคลิปเลยนะหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า สองร้อยเก้าสิบเก้าไม่พูดการเมืองนะฮะคุณไปฟังให้สลิมฟังก็ได้ เผื่อมันติดใจมันจะมาฟังการเมืองมั่ง คุณอะไร